สวัสดีค่ะฟักอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภาพทุกคน วันนี้ทำแซลมอนค่ะ
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนกับ potato
มันฝรั่งลูก
มันฝรั่ง
ใครจะมาลูกวันนี้
Yeah.
ย่าโจรจะมาค่ะ คุณหญิงย่าโจรจะมาค่ะวันนี้
Like yesterday's episode.
อะไร
Like yesterday's episode. Like a,
เมื่อวานนี้อะไร
an episode is like a video.
เหรอ โอ้โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้แดดส่องเอานั้นลงหน้าก็เป็นแปลกๆ
Baby.
<laughs> เอาม่านลง วันนี้วันอาทิตย์วันครอบครัวเนาะจ๊ะเนาะหนูจักรู้ไหมครอบครัวลูก
จ้า
ครอบครัวคืออะไร
น้อง a bit poorly,
เอา
actually.
น้องเป็นอะไร
โอ้
เป็นหวัด
เป็นหวัดค่ะ
เป็นหวัดค่ะ ก็จะทำอาหาร คุณย่าจะมากินด้วยเนาะ ก็เลยทำอาหารคิดว่าดีที่สุดนั่นแหละเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นอาหารที่โปรดที่สุดของคุณย่า นี่แหละ
Open the potato.
โอเคน้องเมลีจะเป็นคนทำ
The baby potato.
จ้ะ baby
น้องกัด
baby potato ด้วยจ้ะนี่ baby potato มันจะอร่อย เดี๋ยวล้างเสร็จ
Yeah.
อันไหนเล็กๆก็ไม่ต้องตัดนะลูกเนาะ
Choppable.
กินทั้ง เปลือกจ้ะ
I put the potato.
ไม่เอาวางตรงนี้
Thank you.
ถ้าอันไหนอันเล็กก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะลูกนะ โอ้ถุงหนึ่งได้ เยอะมากเลย
Come on, baby potato. Baby potato! Baby potato! Baby potato!
บ้านเราก็จะอันนั้นจ้ะพี่น้อง
Baby potato! Baby potato!
ก็จะกินง่ายๆ
Baby potato! Baby potato!
กินง่ายๆ แล้วก็เน้นคือไอ้อันที่คุณย่าชอบ อาหารไทยแล้วก็กินอยู่จ้ะ
Baby potato!
วันอันนั้น
Potato!
วันเสาร์ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยเนาะ อาหารไทยเราคุณย่าเขาก็กินได้อยู่จ้ะ แต่เขา
Believer,
จะไม่อุ่นท้องนะ ภาษาอีสานบ้านใช่
believer,
กินบ่อุ่นท้อง
believer,
เราก็ต้องทำอาหารของเพื่อนนี่แหละให้ย่าจ้ะ
believer. Ah!
โอ้ยน้องเมลีเก่งมากเลย นี่แหละก็คือฝึกน้องเมลีไปเรื่อยๆจ้ะ
Hey.
เนาะ น้องเมลีตัดอะไรคะเรียก เขาเรียกตัดอะไร
Baby potato.
ไม่ ไม่ภาษาไทยลูก มันอะไร
มันม่วง
ไม่ใช่มันม่วงตัวนี้มันฝรั่งลูก
มันฝรั่ง
อืม พูดอีกทีลูก
มันฝรั่ง I'm waiting
อืมโอ้
now.
น้องเก่งไง น้องทำเร็วกว่าแม่อีก มันฝรั่งน้อง control ก็คือจับอันได้ดีแล้วค่ะ ตรงที่ปาดเนาะ ที่ปาด ใช้มีดได้ดีแล้ว
น้องปวดเยาค่ะ
ฮะ
น้องปวดเยาค่ะ
โอเค ไป ไปเยี่ยวก่อนจ้ะ เดี๋ยวค่อย มา
Just do this potato first.
เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ
I'm very bad at potatoes a bit.
I love eating potato.
อืมนี่ปลาแซลมอนจ้ะปลาแซลมอนสดๆเนาะไซเพิ่งซื้อมาจากห้าง มันจะมีข้างหลังบอกเลยตามถุงว่าเราจะไอ้คลุกแบบ ไหน
It says open the bag carefully.
จ้ะนั่นแหละ
It's a warning.
เนาะอันนี้สี่ชิ้นจ้ะสี่ชิ้นสำหรับสี่คนตัดเป็นชิ้นๆมาเรียบร้อยสิบจุดศูนย์เจ็ด สี่ชิ้นกับสี่จุดเออสิบปอนด์กับเจ็ดพีเนาะก็ประมาณสี่ร้อยกว่าๆจ้ะนี่แหละ มันจะค่อนข้างจะแพงเนาะปลาแซลมอนถ้า ถ้ามันไม่ได้ลดราคาที่ทรายนำเสนอตอนนั้นที่ว่าเวลามันลดราคาแล้วให้ซื้อมาแช่ช่องแข็งไว้นั่นคือเราทรายว่าเราจะได้แบบว่าถูกมากๆเนาะค่ะแต่มันจะเป็นช่วงๆตอนนั้นทรายไม่ได้ซื้อมาไว้เพราะว่าอ่าช่องฟิตเต็มเนี่ยสินะอาจารย์ก็มีหลายอย่างเนาะถ้าไม่เต็มทรายซื้อมาไว้แล้วถ้ามันลดราคาแต่อันนี้คือซื้อแบบที่มันเต็มราคาก็จะแพงหน่อยเนาะจ้ะเนาะนี่ละ จะอบกินวันนี้จ้ะเป็นอาหารโปรดของครอบครัวเราอีกอย่างหนึ่งเนาะกินวนเวียนไปนั่นแหละจ้ะเนาะ นั่น <laughs> ดอกลิ้นหลี แม่ต้องตัด
You got COVID.
แม่ต้องตัดอันนั้นออกแล้ว อันนี้ต้มใส่เกลือต้มใส่เกลือนะคะน้องเมลีเอาเอาเกลือใส่ให้แม่
Yum.
นี่เอาใส่ในนี้
It's not in the hole.
โนเอาอันนั้นมันใหญ่เกินไปอันนี้เอาเล็กๆนี่ เอา รูเล็กๆมันจะได้ลงไม่เยอะลูกเอาใส่ ใส่นี่ เอาเขย่าลงอีก มันรูน้อย นี่ล่ะโอเคพอแล้วนี่ล่ะลูกแล้วก็ไปต้มนะคะ
I don't, this one's the bottom.
ของเมลีชิ้นเล็ก
It feels so good, Mommy.
เอา เอาใส่ให้มันเป็นทางเดียวกันสิลูก
Min. Oh, there's something in here. It's not a post.
โอ้มีก้างด้วยเอาใส่ในนี้อัน นี้
What does gang mean?
นี่ล่ะก้าง
The bone.
เออ นี่ล่ะก้าง
It's very good how you feel it. Actually, I really like how you feel it, Mummy.
อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องปรุง
Kwang bung.
อืมเครื่องปรุงก็คือ seasoning เออเครื่องปรุงอันนี้จะเป็นอ่า
Kwang bung. Seasoning.
all purpose ค่ะก็คือปรุง
All purpose.
เออปรุงได้ทุกอย่าง
ปรุงได้ทุกอย่าง
จ้ะนั่นแหละ อ่าปกติแล้วบางครั้งมันก็จะมีเป็นแบบว่าสเต็กสำหรับสเต็กสำหรับอันนั้นอันนี้แต่อันนี้คือปรุงได้ทุกอย่างคือ all purpose เนาะเราจ้ะบ้านทรายจะทำง่ายๆ
ใช่
ทำง่ายๆนะลูกเนาะทำง่ายๆปกติทรายจะมีมะนาว
ง่ายง่าย It that means very easy.
อืมปกติทรายจะมีมะนาวใส่ด้วยแต่วันนี้มะนาวไม่มีก็คือไม่ต้องใส่จ้ะโอเคใส่แต่ตัวนี้นะจ๊ะนะใส่แต่เครื่องปรุง โอเคน้องเมลีเอาอยากเอาใส่ไหมลูก เทนิดนึงนะ
Oh my.
อย่าเทเยอะ ปกติแล้วมันต้องเจาะรูแม่ไม่ได้เจาะรูแม่ทำเองเนาะน้องเมลีดูเอาก็ได้อืม
Yeah.
อืม แม่เอาใส่มือแม่ง่ายกว่า
Um, very smells very nice. Can I smell it?
หอม
Um,
หอมไหมลูก
what makes my nose block?
หนูหนูเป็นหวัดไงหนูก็เลยไม่ได้กิน
Like music like this.
นี่นะจ๊ะก็เอาเข้าเตาอบแล้วจ้ะเนาะ เตาอบไอ้ร้อยแปดสิบถึงร้อยเก้าสิบองศาก็ประมาณยี่สิบยี่สิบห้านาทีแล้วแต่เราชอบ อ่าว่าให้กรอบแบบไหนเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้อันนี้ทีนี้นะจ๊ะก็จะเป็นน้ำราดเนาะ น้ำราด
น้ำราด
เออน้ำซอสลูก
Sauce mix.
เออน้ำซอสเนาะลูกเนาะอันนี้จะเป็น parsley sauce ด้วยจ้ะที่พวกทรายกินประจำเนาะ parsley parsley sauce เนาะอันนี้ยี่ห้อนี้ไม่ได้ใส่นมจ้ะยี่ห้อนี้นี่แหละคุณถามว่าทรายทำน้ำซอสยังไงของทรายจะเอาเป็นสำเร็จด้วยจ้ะเด้อเป็นแบบสำเร็จ แบบสำเร็จทำง่ายๆจ้ะอันนี้เขาบอกว่า สี่ช้อน สี่ถึงห้าช้อนชาอ่าถ้าเสิร์ฟหมายถึงสี่คนห้าคนนะคะก็ของทรายกินสี่คนเนาะทรายก็ใส่สี่ช้อนชาก็ประมาณนี้หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่ห้า
สาม เท่าไหร่
I feel poor.
อ่านดูสิเออพูดเออนับดูสิหนึ่งอ่ะนับดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบอืม
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ใส่น้ำจ้ะเขาให้ใส่น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ปกติแล้วเป็นน้ำเดือดใส่ในนี้แล้วก็คนเลยแต่ว่าคุณย่าเขาชอบแบบว่าเอาน้ำธรรมดาแล้วไปตั้งไฟคนไปเรื่อยๆ
One hundred, two hundred, three, four,
ให้มันเดือดแบบนั้นเนาะ
five, six, seven, nine, ten thousand, eight thousand, thirty thousand,
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จ้ะ โอเคแล้วบางยี่ห้อเขาก็จะเป็นใส่นมนะจ๊ะ บางยี่ห้อให้ใส่กับนมแล้วก็ไปคน
eighty, ninety,
ยี่ห้อนี้เขาให้ใส่อันนั้น
one hundred thousand,
ให้ใส่น้ำเนาะมันเป็น
two hundred thousand, three hundred thousand, four hundred thousand,
แล้วแต่ยี่ห้อ นี่แหละจ้ะใช้ สำเร็จใช้ ผงสำเร็จ
five hundred thousand, six hundred thousand, seven hundred thousand, eight hundred thousand, nine hundred thousand.
ทุกครั้งของ ใส่เนาะจ้ะง่ายๆจ้ะโอ เค เนี่ยจ้ะอาหารจานโปรดของคุณย่า ซอสเยอะไปหน่อยซอสขาวๆ Enjoy
Yes, thank you.
โอเค
Enjoy.
Yourself.
I just thought, oh, I'm coming here this side.
<laughs> เป็นแปลกๆย่าว่าย่าไปนั่งฝั่งนู้นเนาะ
I'm normally there.
Yeah <laughs> นี่แหละคุณย่าชอบมากๆทรายก็ชอบกินจ้ะมันจะอร่อยมัน ฝรั่ง
Let's try the new salmon. If it's not too hot. Mmm. แซ่บค่ะ แซ่บค่ะแม่
อืมแซ่บก็กินนะลูกนะ มันฝรั่งน้องเมลีไม่กินซอส
Yummy. Enjoy yourself. Enjoy yourself.
ย่าเสร็จแล้วค่ะ
I'll go get a spoon. It's my fault. I said a small one, didn't I?
หลานเพิ่นไปเอาช้อนให้มาก็ไปเอาช้อนชามาให้ย่า <laughs> ย่ายังซดน้ำเห็นไหมย่าอร่อยมาก
I'm not very bright, but I'm happy.
I'm not very bright, but I'm very happy. Come on, please.
That was very nice.
อ๋อ
Very nice.
nice Yes, ma'am, very nice.
Wait a minute, I'll put my um, scarf round my neck.
No.
Here we are.
<laughs>
Here we are. I'll have to go and get my stick out.
อ๋ออย่าพูดเลยล่ะ อ๋อ
Right out.
จะไปข้างนอกค่ะ
อืมไปข้างนอกกันค่ะ <laughs> สวัสดีจากอิงแลนด์จ้า กินข้าวเสร็จจะพากันไปเดินเล่น วันนี้อากาศดีค่ะ อยู่ที่ประมาณเอ่อสิบสามองศา ก็เลยจะพากันออกไปเดินเล่น วันนี้เปลี่ยนเส้นทางเนาะ จะไปทางนู่น ทางสนามเด็กเล่นนู่นจะเด็กน้อยอยากไป
จ้ะ
ใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
<laughs>
Four.
Eh?
Year three and four.
Oh, I know, but whereabouts is it there? Is it down there or up here?
Round that corner. Round that corner.
Down that side?
โรงเรียนเมลี
At bottom?
ย่าถาม
Oh, so that's where you are. You go in there, on there. Hey? Oh, I've got post, look.
Hello?
Post box.
บอกอ่ะ
Is that a post box?
No, no, bin. <laughs> เพื่อนมาว่าโพสต์บอก
Oh, God.
Just uh, like like color, mom, red like
Your grandma's
<laughs>
crackers now.
like a post box.
She's going, she's gone crackers.
I'm cracker.
Yeah.
No, no, but just the same color, mom. Make you think that the red color.
Yeah. <laughs>
Don't you think?
I was thinking,
Don't you?
and I thought, then I thought, what, what a place.
Don't you know there's a post box?
Oh, do you, do you go in this?
Oh dear.
You go on.
เมลีว่าอะไรนะลูก
We took over year five and six.
Eh?
Year five and six are supposed to be on that side, but the te- year five and six have gone to ours for like ten days, so we can have that side.
Oh, does it?
อ๋อ
We get to dominate the playground!
อ๋อ I see, I see เมลี
Come on, Grandma.
ว่าก็ให้ย่าดูหน่อย ย่ายังไม่เคยเห็น
Is it that's different, isn't it?
Yeah, different. ย่าว่าประตูโรงเรียนเมลีเขาก็ทำใหม่นะ different นะสันนี่แหละพาผู้เฒ่ามา ดูอันใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะแปลกๆใหม่ๆ
This is all, isn't it?
<laughs> Yeah, before reception, yeah
Up there.
yeah
Yeah.
มันแบ่งกันทางนี้เป็นของเด็กอนุบาลน้อยทางนู้นเป็นของเมลีใหญ่นะจ๊ะ ทางนู้น
Is that where babies one?
Yeah.
Yes, yeah, baby one.
That one.
And a big
Yeah, this baby one.
When you went into that one, when you first went.
baby. Yeah.
เมลีถามย่าว่านี่โรงเรียนพ่อไหมตอนพ่อไหมเป็นไอ้มปลายไหมคะ
I
คุณย่าก็ได้คุยไปกับไอ้หลานเนาะพาหลานเดินแล้วก็คุยไป อะไรเมลี เด้อ Mom, Michael used to go this school.
I'll show you.
Yes, that one. Yeah.
อืมอืม
High school.
High school, yeah.
Yeah. While he was sixteen.
I don't Miriam.
นี่จะขวามือนี่เป็นโรงเรียนเก่าไมเคิล High School ย่าเขาก็ได้ดูพูดถึงไอ้ลูกเขาตอนเด็กๆแกงสีนาจ้าเนาะย้อนอดีต
You might get sick.
One, two, three.
<laughs> You're making the zip line very low.
โอ
<laughs>
้
You're making it very low.
คุณท่านผู้ชมจ้ะคุณย่ากำลังชมน้องเมลี <laughs> <laughs> ใครจะสูงกว่ากันเมลี่ เมลี่ใครจะสูงกว่ากัน
แม่
<laughs>
แม่สูงกว่ากัน
แม่สูงกว่าหรือเมลี่สูงกว่า
แม่
<laughs> เอ้ยนี่นี่ก็ทำแบบแม่เนี่ยเอาเท้า อันนั้นถีบไปอย่างนี้ เออนั่นแหละทำเอง โอ้ยแม่เวียนหัวแล้ว <laughs> เวียนหัวแล้วเมลี่ บอกไส้กับย่านั่งดูน้องเมลีจ้ะน้องเมลีเล่นอยู่ฝั่งนู่น <laughs> เนาะตรงไหนที่ไอ้คนเยอะใจก็จะไม่หันไปจ้ะจะไม่ถ่ายไปเนาะย่าก็จะได้ดูหลานเล่นจ้ะ <laughs> ดูหลานเล่น ดูลูกหลานเล่นมีความสุขไปนะจ๊ะเนาะ เด็กน้อยเยอะเยอะวันนี้อากาศดีจ้ะ
Yeah, I like to see out.
<laughs> Yeah, you like to see out. เส้นทางนี้จะไม่ค่อยมีอะไรดูแต่ว่าวันนี้ตามใจหลานก็คือไป สนามเด็กเล่นจ้ะหมายถึงว่าไม่ได้มีดอกไม้อะไรมากนะแต่ว่าก็ชมบรรยากาศ ฟังเสียงนก เสียงนกร้องนกทวิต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 
<coughs>
นกนกสวยมากอยู่ในนั้นน่ะ
What you got here?
กลับมาแล้วก็มาชมต้นไม้ของเรา
Yeah.
<laughs> มีน้ำหวานเยอะด้วยมีผึ้งมีนกมากินจ้ะ มีผึ้งมีนกมากินแสดงว่าแสดงว่าน้ำหวาน หายไปไหนแล้วนก ถึงบ้านแล้วพี่น้องค่ะ ไปแล้วย่ากับหลานเข้าบ้านแล้ว ทิวลิปไซกำลังจะเป็นดอกแล้ว นี่ ทิวลิปทิวลิป
Hey, don't step on grass.